คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า The Spirit เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับผมนะเหตุผลก็ ง่ายๆนะ แม่งเล่นง่ายดีครับผมสามารถหลอกฆาตกรเอ้ยเฮียหลอกเซอร์ได้นะครับซึ่งวันนี้เราจะเอาเซตที่ เซอร์ส่วนใหญ่ อาจจะเคยเจอนะนะครับผมนะก็คือเซตนี้เลยนะครับผมนะอันนี้ก็คือตอนเราทำลายแท่นไม้ได้สองแท่นนะครับครั้งต่อไปที่เราโดน stun นะครับไม้จะถูกทำลายทันทีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือถ้าตีล้มเนี่ยเครื่องจะระเบิดนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือใครทำลายโทเทมของเรานะครับผมจะติดเอฟเฟกต์เป็นปอดกำบังนะครับผมนะทุกคนเลยนะแล้วก็อันนี้ก็คือทุกครั้งที่เครื่องปั่นไฟปั่นเสร็จเนี่ยตำแหน่งของหน้าต่างกับสิ่งกีดขวางนี่ครับที่โดดข้ามได้ซึ่งอยู่ในระยะสามสิบสองเมตรของเครื่องปั่นไฟเนี่ยจะถูกปิดทั้งหมดเป็นเวลาสามสิบวิก็คือโดดหน้าต่างไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะก็ไปเล่นกันเลยครับผมส่วน add-on นะผมจะเอาระหว่างการหลอกหลอนนะครับสามารถเปิดปุ่มนะครับเพื่อกลับไปที่ร่างเก่าของเราได้นะครับผมนะแล้วก็อันนี้ก็คืออัตราการฟื้นฟูก็ทำให้เรา ล่องหนได้บ่อยยิ่งขึ้นนะครับผมนะไปเล่นกันดีกว่าครับผมเอาละครับผมตอนนี้เราอยู่กันในด่านและคุณซิตี้นะมีคนเซตด่านมานะครับผม โอเคอุ้ยตูด โอเค จากประสบการณ์นะครับผมนะผมรู้เลยว่าเครื่องไกลที่สุดจะเป็นเครื่องที่ถูก ปั่นก่อนนะครับเพราะว่าเซอร์นั้นจะไปเกิดตรงนู้นนะ อ้าวไม่ใช่ครับผม What the fuck? โอเคเขาโดนไปแล้วหนึ่งทีครับผม โอเค ตอนแรกผมจะหลอกเขานะ โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย คนนี้อุ้ย มา save เหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะมี save อย่างนี้ด้วยเหรอ แต่เพื่อนคุณไม่รู้เรื่องไงคุณ น่า โอเค ทีมนี้เขาช่วยกันดี ทีมนี้เขาช่วยกันดีโอเค วิเขาปั่นเร็วนะ ที่นี้ถือว่าปั่นเร็วนะครับ คุณจะไปไหนคุณจะไปไหน เดี๋ยวผมไล่คนนี้ต่อนะ โอเค ครั้งต่อไปนะครับ เราจะไม่สตันแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมตามเขาไปเลยนะ โอเค คุณไม่รอดละ อุ้ย เกือบ เอ้ย มันรู้ มันรู้ เรียบร้อยครับผม คุณโดนจนได้ ตอนนี้แขวนไปแล้วสองครั้งครับผม สองครั้งถ้วน โอเค คุณเจคพัก คุณต่อเลย อุ้ยไม่เอาดีกว่า เอาคนนี้ไปเลย เอาคนนี้ไปเลย คุณจะทำอะไร อ้าว หลุดไปแล้วคนหนึ่ง โอเค หลุดไปแล้วนะคนหนึ่ง ไม่ต้องห่วง จะมีคนไปช่วยเขาไหม ผมว่าตอนนี้เขาน่าจะปั่น อ้าว คุณคลอเดตคุณอยากโดนด้วยเหรอ โอเค คุณคลอเดต คุณสามารถสตันไม้ใส่ผมได้เลยนะ โอเค คุณเล่นเกมนี้เหรอ โอเค เขามาทางนี้นะ โอเค โอเค คุณคลอเดต ผมจัดให้ ผมจัดให้เลย เรายังสามารถโดนสตันไม้ได้นะตอนนี้ แต่ผมยังไม่อยากโดนสตันไง เก็ตปะ ผมเก็บไว้ตอนที่มันจำเป็นครับผม ตอนนี้เครื่องเหลือแค่สามเครื่องนะ มีเครื่องไม่กี่เครื่องครับผม โอเค มีการมาปั่นเครื่องนี้เกิดขึ้น แล้วเราก็ มา standby เลยครับผม เอ้ย มีการฉายไฟฉาย เอ้ย อะไรวะ บั๊กเหรอ เฮ้ย ทำไมมันล่องหนอะแฮกเหรอ โอเค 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 คุณเล่นเกมนี้เอง คุณเล่นเกมนี้ของคุณเอง จัดไป จัดไป ตอนนี้เขาเล่นค่อนข้างยากนะ แต่ว่าทำไมผม มองไม่เห็นอีกคนนึงอ่ะ ผมไม่ค่อยเข้าใจ คือตรงนี้มันเป็นอะไรผมไม่เข้าใจ ตายแล้วหนึ่งคนนะครับ แต่ผมขึ้นมาเครื่องนี้ก่อนแล้วกันเนาะ มีคนมาครับผม มีคนผ่านมานะ หวัดดีครับผม โอเค เขาวิ่งฉีกไปทางนู้นนะ โอเค เขาออกไปทางนู้น ได้เลย ได้เลย เขาขึ้นมานะ โอเค จัดไปครับผม ห้องนี้คุณจะทำ อุ้ย ห้องนี้คุณจะพังไม้ทำไม ห้องนี้คุณจะพังไม้ไปทำไม ไม้อันนี้มันกากมาก คุณจะพังไปทำไม โอเค สิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งในเกมนี้นะ คือเวลาคนแม่ง ออกจากเกมเว้ย แต่ข้อเด็ดเนี่ย หายไปไหนแล้วล่ะ เอ๊ะ อ้าว อยู่ตรงนี้เอง อยู่ตรงนี้นี่เอง คลอเดต โอเค เดี๋ยวผมไล่คนนี้ต่อเลย โอเคคุณไม่รอดละ อุ้ย ตีว่าวไปได้ยังไง คนนี้เขาจะทำอะไรเขาจะทำอะไรครับผม เอาคนนี้ก่อนนะแล้วค่อยวนกลับมาเอาคลอเดตนะครับ เล็งไว้ก่อนโอเคตรงคลอเดตมีจุดแขวนอยู่นะ โอเค วิ่งไปเอาคลอเดตก่อนครับผมคลอเดตนี่น่าจะอยู่กับที่เดิมนะไม่น่าจะไปไหนนะครับ โอเคคุณหนีผมไม่พ้นหรอกคลอเดต คือตาผมมันดีเกินไป โอเค ตอนนี้ชิวๆนะ ชิวๆครับผม ไม่ค่อยมีอะไรนะ เซอร์เขาเล่นไม่ค่อยไม่ค่อยโหดมากนะคือเขาจุกกันค่อนข้างนานนะต่อคนแต่ก็ คือต่อคนเขาจุกได้ไง แต่พอคนหนึ่งจุกเนี่ยก็ไม่ยอมไปปั่นไฟครับผมมีแค่คนสองคนเท่านั้นที่ไปปั่นนะมันจะมีคนที่ไม่ค่อยทำอะไรเลยทั้งเกม เนี่ยผมนะก็สำหรับวันนี้ นะครับผมนะแต่ว่าซือก็ หายไปคนนึงอะนะ แต่ไม่เป็นไรครับผมเก็บสามก็เก็บสามนะเก็บทั้งเก็บทั้งแมปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ